ยินดีด้วยนะคะกับพี่น้องเกษตรกรวันนี้Esan Zapมาแจ้งข่าวดีค่ะ ในการเพิ่มการเยียวยานะคะ ในส่วนของไร่ละ สองพัน บาทเพิ่มเติมถึง สองพันสิบสาม ครัวเรือนด้วยกันค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะมาติดตามข้อมูลข่าวสารในเรื่องนี้นะคะสำหรับทางธนาคารธกสจะเริ่มโอนตั้งแต่ครม.อนุมัติค่ะ ติดตามกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมช่อง Esan Zap อีกเช่นเคยนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ วันนี้แจ้งข่าวสารดีๆให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนลำไยนะคะ ซึ่งรัฐบาลเยียวยาสวนลำไยเพิ่มเติมกว่า สองพันสิบสาม ครัวเรือนค่ะ ไร่ละ สองพัน บาทนะคะ คุณผู้ชม ซึ่งล่าสุดนะคะ หลังจากวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา นางสาวรัชดาธนาดิเรกค่ะ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยหลังการประชุมครม.นะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคมที่ผ่านมาว่า ตามที่มติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้มีการอนุมัติโครงการเยียวยาเกษตรกรชาวสวนลำไยนะคะ สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนลำไยที่ได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาสภาพอากาศ แล้วก็การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยค่ะทำให้จีนนะคะ ซึ่งเป็นผู้นำเข้าลำไยจากประเทศไทย ไม่สามารถเดินทางเข้ามาในประเทศได้ ขณะที่ปริมาณผลผลิตล้นตลาดด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้ทางรัฐบาลจึงให้ความช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนลำไย ที่ได้ขึ้นทะเบียนภายในวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวนกว่า สองแสน ครัวเรือนนะคะ ในอัตราไร่ละ สองพัน บาท ครัวเรือนไม่เกิน ยี่สิบห้า ไร่ ภายใต้กรอบวงเงิน สามพันสี่ร้อยสี่สิบ ล้านบาทค่ะ ทั้งนี้โครงการนะคะ ในส่วนของเยียวยาชาวสวนลำไยน่ะได้สิ้นสุดไปแล้ว เมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ซึ่งผลการดำเนินการโครงการก็พบว่ามีเกษตรกรชาวสวนลำไยนะคะ ที่เข้าข่ายได้รับเยียวยาจำนวนทั้งสิ้นอยู่ สองแสนสองพันสิบสาม ครัวเรือนด้วยกัน ซึ่งมากกว่าที่เป้าหมายกำหนดไว้อยู่ที่ สองพันสิบสาม ครัวเรือนนะคะ คุณผู้ชม ทีนี้ดังนั้นเพื่อให้มีการเยียวยาเกษตรกรชาวสวนลำไยเป็นเป็นอย่างครอบคลุมและก็ทั่วถึง ทางครม.จึงมีมติขยายเวลาเยียวยาโครงการพี่น้องในส่วนของเกษตรกรชาวสวนลำไยปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ออกไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เสนอไปพร้อมทั้งนี้ได้เห็นชอบปรับเปลี่ยนกลุ่มเป้าหมายโครงการเดิมที่กำหนดไว้อยู่ที่ สองหมื่น ครัวเรือนนะคะ เป็นไม่จำกัดจำนวนครัวเรือนเกษตรกร และให้เยียวยาเกษตรกรชาวสวนลำไย ในส่วนที่เกินจากเป้าหมายเดิมจำนวน สองพันสิบสาม ครัวเรือน โดยทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือทางธนาคารธกส.
เริ่มดำเนินการโอนให้กับเกษตรกรชาวสวนลำไยทันทีหลังจากวันที่ครม.อนุมัติค่ะ ซึ่งถ้าหากพี่น้องชาวสวนลำไยนะคะ ได้รับการโอนเงินจากทางธนาคารธกส.ก็ร่วมแสดงความคิดเห็นหรือว่าแจ้งข้อมูลข่าวสารมายังช่องให้รับทราบนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลข่าวสารดีๆในการเพิ่มขยายในส่วนของช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในการเยียวยาพี่น้องชาวสวนลำไย เพราะว่าเกษตรกรเกษตรกรทุกกลุ่มจะได้รับการช่วยเหลือจากทางรัฐบาล Esan Zap ก็จะพยายามติดตามข้อมูลข่าวสารมาอย่างต่อเนื่อง เอาละค่ะ ขอให้ทุกคนได้รับเงินโดยเร็ววันนะคะ ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Esan Zap เดี๋ยวเราจะเจอกันในคลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ